โอเคทุกคนก็วันนี้คือผมจะมาตามหาไข่ในแบบ Brookhaven นะ ก็คือเป็น ช่วงนี้คือเทศกาล Easter egg อะทุกคน เป็นแบบก็คือมันจะมีกระต่ายกับไข่ใช่ปะทุกคนอืม ก็คืออันนี้เนี่ยคือมาได้รถฟรีๆไปแต่ต้องเก็บไข่ให้ให้ครบเนี่ยก่อน เนี่ยทุกคนตอนนี้คือผมเลือกแบบ medium คือคือปานกลางนั่นเอง ระดับปานกลางคน อืม ก็เจออันแรกนะก็หาสิบห้าอันอะทุกคนปานกลาง คือระดับง่ายๆอ่ะผมหาไปแล้วเนี่ย ก็คือรถกระต่ายอ่ะเนี่ยผมหาไปแล้ว เนี่ยหาไปแล้วรถกระต่ายอ่ะ อืมหาอีกก่อนทุกคน หาไข่ มีไหมโอ้เจอสองอันไม่รู้ว่าเก็บตรงไหนเฮ้ยเจอไข่นี่ไงทุกคนเจอละ นี่เจออีกอัน โอเคเจอสี่อันละ ในร้านมีไหมเนี่ย ในนี้ก็ไม่มีนะทุกคน ตามหาต่อเฮ้ยทุกคนเจอไข่แล้ว นี่ เจอหนึ่ง ใน ดี เค มีไหม ดี เค ด้านบน ด้านบนไม่มีนะทุกคน ไม่เจอไข่ เฮ้ยเจอไข่ทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว นี่ เก้าอันโอ้ อีกเก้าอันวิ นั่นไง ไข่ เจอแล้วอืม ในนี้มีไหมเนี่ยในร้านพวกเนี้ยมีไหม เฮ้ยนี่ไงทุกคนเจอไข่แล้วตึ้ง ทุกคนผมเจอแล้วอีกอันโอ้โหสองอัน นี่ไงทุกคนเจออีกอันแล้วติ้ง นี่ไงอีกสี่อัน ข้างในจะมีไหมเนี่ย เฮ้ยไข่เปล่า โอ้ยไม่ใช่รถ หรือว่าไข่สีเขียว ขออนุญาตบุกโรงเรียนนะครับพี่ ในนี้มันจะมีไข่ให้เก็บปะเนี่ย หาทุกที่จ้าทุกซอก ในห้องนี้มีไหมเมื่อกี้โอ๊ยไข่เนี่ยอ๋อด้านหลังเอาด้านหลังไม่มีเลยเลยในโรงพยาบาลนั่นน่าจะมีแหละเชื่อสิในสนามเด็กเล่นหาก่อนทุกคนเจอไหมดูซิในสนามเด็กเล่นมันเจอไหมเฮ้ยเจออีกอันทุกคนนี่ไงตึงอุ้ยเจ็บสานี่ไงเจอไข่อีกแล้วตอนนี้เหลือประมาณสองอันวิทุกคนเจอแล้วอันนึงนี่ไงเจอไข่อืมเหลืออีกอันนึงอันสุดท้ายอ่ะไปทุกคนผมเจอแล้วครบแล้วเย่ทุกคนผมปลดล็อกเรียบร้อยแล้วอืมเรือสีเขียวเรือสีเขียวโอ้เพื่อนผมยังอยู่ทุกคนเพื่อนผมยังอยู่นะตอนเนี้ยโอเคผมมาหาแค่ระดับปานกลางระดับ easy ผมหาไปยังโอเคผมจะมาหาระดับ easy ด้วยถึงแม้ผมจะหาไปแล้วผมก็มาหาอีกทุกคนเพื่อให้ทุกคนได้รู้ไงทุกคนระดับ easy อืมเก็บติดจ้าอืมง่ายๆโอ้โหเนี่ยกองเต็มเลยเนี่ยกองเต็มเลยไข่พวกเนี่ยเก็บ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 อันนี้ก็คือแบบระดับง่ายๆอ่ะเอาอีกอันนึงไปไหนมันน่าจะอยู่แถวนี้แหละแถวจุด save นี่แหละนี่ไงเจอแล้วก็คือระดับง่ายอ่ะทุกคนมันจะอยู่ใกล้ๆแถวแถวจุด save ทั้งหมดเลยนะก็คือลองหาดูอ่ะจุดเริ่มต้นของเกมตรงเนี้ยเนี่ยเราจะเกิดตรงเนี้ยแล้วก็กดไปตรง easy แล้วก็ลองหาดูเลยมันจะอยู่แถวๆนี้แหละทุกคนมันไม่กระจายกันหรอกว้าวพี่คุณพี่หล่อมากเลยหล่อมากเลยเฮ้ยกดผิด ไอ้ตำเลียมเหรอ ลองบุกบ้านสักหน่อยดีกว่า ติ๊ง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 เฮ้ย หาไม่เจอว่ะ อืม หาไม่เจอหรอก What the fuck เพลงเลยครับพี่ อะไรเนี่ย แบ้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 กดตัวทุกคนจ้า โอเคนะทุกคนเนี่ย ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน ก็คือสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เจอกัน เจอกันนะสาวๆ คลิปหน้า <laughs>